โอ้นี่ได้อยู่ได้อยู่นี่โอ้ควบควบควบอยู่นี่โอ้ควบควบอยู่นี่ <laughs> ควบอยู่ควบอยู่ควบอยู่ โอ
งามงาม้
ปลาอีไทย
งามเนาะ
ใส่ใส่ใส่
เนี่ย คุณน่ะ มีแต่ป่าแม่เดียวลูกแม่เดียวมั้ง
ปลาอีไทยเออ
ก็ว่าไปซื้อให้อีปุ้ยไปซื้อไอ้สารแล้วบ่มาสิว่าซั่น
โอ้บ่เอาขึ้นเลย
บ่ อันนี้เรามาอยู่บ่มาจ่อยหมู่บ้าน
งั้นแหละ
มื้อนี้ก็ว่าท่านเห็นนี่แม่
ก็เลยโทรบอกเรา
สะดุ้งแล้วขาดแล้ว
โอ้ปลาหมูก็ได้ต้นนี่
ได้
บ่เอาขึ้นเลยโอ้มันติด
ถ้าจะไปมองเก้าแล้วหั่นล่ะ คันเฮายกขึ้นนี่ถ้ามันเต้นดองแดงดองแดงไข่เนี่ยมันสิถือนะมันบ่
โอ้นี่ได้อยู่บางหันเป็นปุ่มเป็นโล่เนาะบางหันแม่
เอาเจ้าคือเห็น
เอาผมขี่มาหอดสะพานพอดีผมเลี้ยวเบิ่งนี่แม่
เสียก็เลยลงมาว่าติ
ก็เลยลงมาเนี่ย
โอ้เขาอยากให้เจ้ามาเบิ่ง
เบิ่งเอาไปขายจักโลแล้วครับ ประมาณ7-8 โลที่ไปขายมื้อเช้า นี่ก็ได้หลายแล้วนี่
อันนี้ข่อยตักอันเจ้าสิว่านี่เต็มถ้วยนี่ตักเต็มถ้วยนี่ยังบ่เบิดนี่มันติดบัดนี้มันติด
บ่หันเต็มถ้วยนี่ติปาด
เต็มถ้วย
โอ้ยอยู่นี่ก็สิประมาณ 2-3 โลพุ่นละเนาะอยู่นี่เนาะ
แม่
โอ้หลาย ถือก
นี่ละเอารุ่นนี้ละมายกมันได้กินเด้อนี่
น้ำลงแห้งถือกดี
ขันเอารุ่นนี้มายกมันได้กิน ฮะ ไม่มีค่ะ มีแต่ตัวเล็กๆตัวใหญ่ไม่มี โอ้มันก็มาน้ำ
เอายกอีก
โอ้โหมันก็มาน้ำยายดี อันนี้ปลาเต้นดองแดงดองแดงมันนั่นอยู่เด้อมันบ่มีปลา
กะสิ คันปลาแตกโคบแสดงว่าถืกหลาย
เออ
อันนี้ไป อันซื้อน้ำเหล้าติหรือไปตัดเอาอันใหม่
โอ้ยตัดเอา ซื้อน้ำเหล้าบ่เป็นข้าวเมื่อวานนั้นผมทิมไว้อ้ยู่เทิง
โอ ไม่
มันแข็ง
มันแข็งดีเนาะไม่
ไม่
ไปตัดใส่ครับ
ตัดน้ำ
เลิกงาน <laughs> เลิกงานเบียร์เห็นได้ปลาเป็นถ้วยโอ้จอดเบิ่งก็ได้ปะ โอ
เสียเจ้ามาตึก้งามมื้อเช้า
แสดงว่าต้องมาตึกแต่เช้าเนาะ
บาทละเพียบาทละเพีย
ปาด
เสีย
เด็ก เตรียมซ้ำเนาะตักสองเที่ย
โทษซะ
วันนี้คันหามันมื้ออื่นเช้าตื่นแต่เช้า มายก
ไปเฮ็ดงานติ
<laughs> ไปอยู่ไปยามเข้าเว้นเช้า <laughs> วันนี้
ก็เลยเว้ากันก็เล่าอยู่โอ้ยแล้วเขาเว้นตีว่าซั่น
ตื่นตี 4เนาะ ตื่นตี 4มายก
ไผสารไผสารเพิ่นว่าคือบ่มาเนาะไผสาร คือบ่เอาเลขโทรเลขหยังกันไว้ เขาว่าให้ยายติ๋งกินนะเด้อบ่ขึ้นบ้านได้น่ะ
คุณติ <laughs> อันเพิ่นว่าน้ำสะดุ้งย่อยใส่หัวติ <laughs> อัน
ยายจะให้ทั้งควมเด้อล่ะนาย มีหยังดอกเสียว
ครับนี่ละไม้สะพานพี่น้องไม้สะพานครับผู้ใด อยากมายกปลาหน่อยก็มาครับ
คือนั่นเต้นแถวว่า
นั่นเต้นสวดเนาะโอ้ยปลาหมูหลายตัวอยู่เลยเนี่ย
แม่นนั่นมันก็เก่าอยู่จ้านะ
บ่ออกเลย <laughs> เป็นสิบเป็นเศร้าบ่ออกเลยแม่ปลาแม่ แต่ว่า คันล่องไปยกน้ำหมองอื่นมันอาจสิได้เนาะ เอ้ายกแต่หม่องเก่ามันได้หม่องอยู่นี่ก็ยกนี่แหล้วเนาะ น้ำกำลังลด
เดี๋ยว
แน่
เจ้าสิ
บ่อนมาจังซี่
คันว่าอยากยกทางนี้ไปยกทางนั้นก็ได้
ทางนั้นอากาศสิคือ
ทางนั้นบ่มีคนยกเลย
บ่มีแนวของมันบ่ครับ
บ่อันนั้นไปลงให้หันทาง
บ่แน่ทางนั้นบ่มีแนวของ
นั่นกับภาคไปหัน
แต่ว่าหม่องนี้มันน้ำไหลมันอาจสิมานี่ละหลายป่าหม่องหันมันน้ำบ่ไหลแหม
คันเป็นมาล่องไปยกบนหันคอยเบิ่งแน่บ่มีหยังหรอกมีแต่ไม้หยังกันมันบ่ติดดอก คุณเด้อมอง
หลายหม่องหลายหม่องมันหลายหม่องมุกครับ
หลายมองอยู่ฟังนั่น
สะดุ้งห่างนี่มาเอาน้ำหาดเลยมาน้ำหาดหม่องใดมีหาดมี
คันมันเต้นดองแดงดองแดงนี่เว้ย
โอ้มีอยู่แต่ว่าบ่เต้นเนาะคันมันหลายมันเต้นเนาะ
เต้นแล้วคันมันเต้นนี่ดีใจเลยยกขึ้นหัว
โอ้
นะ
เต็มซ้ำติ เดี๋ยวไปพุ่นไปเบิ่งปลาพุ่นเพิ่นสิเทียกปลาเพิ่นได้ <laughs> ขายเทื่อนึงจักโลแล้วมื้อเช้า
ขายได้เท่าไหร่
โอ้
ได้ร้อย ได้ 60 บาท
โอ้มื้อนี้มีแต่ปลาไทยส่วนหลายตัวนี้
มีแต่ปลานี่มีแต่ปลาแล้วทายไง
โอ้
แล้วสิรอให้อ้ายนั่นมาอีก
มื้อนี้ปลาไทยหลายครับ <laughs> ปลาอีไทยปลาหมูเด้อมื้อนี้เด้อ ปลากระแยงบ่ค่อยมีครับมื้อนี้ปลาไทยปลาหมู
เย็น ขายเจ้าขายโล50โล50
โล50ปลาน้อยหมกแซ่บๆ ครับนี่ละพี่น้อง ไม้ สะพานขำน้องเต้า ศิลาครับนี่ พี่น้องผู้ใดสนใจอยากมายกกะ เรียนเชิญครับผมนี่มี3ครับ4กำลังสิลงครับ ปลาน้อยหลายครับถึกหลาย เต้นโคบโคบ โอ้ยบ่เต้นคันยกขึ้นที่แรกก็เต้นกันแม่นรู้เนาะ
เออคันเต้นนี่แม่นอยู่มันบ่เต้น
มีแต่ติดสะดุ้ง <laughs> บ่ออกเลย ยกอีกยกอีก
อันที่มันห่างอันที่คอยเอาไปให้มัน200
โอ้สงสัย สวยมากก็สิบ่ค่อยถึก โอ้ยถึกอยู่ได้อยู่ได้อยู่มื้อนี้ไปไทยครับไปไทยหลายมื้อนี้ไปไทยน้อย ไปไทยร้อยมื้อนี้ ซุมื้อแม่นปลากระแยง กระแยงส่วนหลาย ก็บ่โดดแน่เนาะ
อืม โดดให้วะ
โอ้ มียุงบ่โดด
ทำไมไม่
นี่ ไปไทยมื้อนี้ไปไทยหลาย เป็นไงป้าถือบ่
โอ้ยสะดุ้งไหมหมานสิสะดุ้งไหมอ่ะ เอออย่าเอารถ สะดุ้งไหมขาไหม นี่จะนั่งอ่อยนะแล้ว โอ้สะดุ้ง
อ๋อของติ
นั่งอ่อยแล้วมา
โอ้ถือกอยู่ถือกอยู่ บ่เอามัน <laughs> หน่อย <laughs> เอาบัตรหลายอย่างเดียวตัวนี้ มันหน่อยเอาออก <laughs>
ถ้าได้โดดจักเทื่ออยู่ป่า
โอ้ยมันเป็นน้ำผมมานั่งบ่เนี่ย <laughs> เป็นน้ำมานั่งติ <laughs> วานถือกเทละเทียมันก็ เศร้าถือกว่าคือสะดุ้งเด้ ครับเริ่มมาจับจองว่านเฮียแล้วพี่น้องฟังตรงคำ ครับนี่พามาเบิ่งสะดุ้งไม้พี่น้องสะดุ้งไม้ที่ผมซื้อมาแต่ว่าผมก็บ่ทันลองอยู่ครับ ขาบ่ทันแห้งก็เลยบ่ได้ลงมา <laughs>
ขาอ่อน
ครับป้าเรามาเมื่อกี้ครับ มาเมื่อกี้ แม่น ต้องตื่นมาแต่ตี 4ตี 5
มื้อวานข่อยมาแต่เช้าข่อยบ่ได้
โอ้นี่ได้อยู่ได้อยู่นี่โอ้ควบควบควบอยู่นี่โอ้ควบควบอยู่นี่ <laughs> ควบอยู่ควบอยู่ควบอยู่ โอ
งามงาม้
ปลายไทย
งามเนาะ
ใส่ใส่ใส่
เนี่ย พุ่นน่ะ มีแต่ป่าแม่เดียวลูกแม่เดียวหมด
ปลายไทย ปลายไทยอย่างเดียวเลย
นี่ งามคัก
มื้อนี้ปลายไทยส่วนหลายเนาะ
บ่มีป่ากะแยงเลยอ้าว
มีอยู่หน่อยแต่ว่าปลายไทยส่วนหลาย
เจ้าสะดุ้งเขาห่างก่อนเนาะ ปลาใหญ่ที่บ่อนบัวอยู่กับบ่มาถือ
โอ้โอ้ อันนี้ก็ควบอีกแล้ว <laughs> โอ้ควบอีกแล้วควบอีกแล้วนี่
คักคักคัก มันอยากออกกล้อง มันอยากออกกล้อง
เจิมสะดุ้งไหมสะดุ้งไหม
สะดุ้งไหมหมานหมาน
มันขวางมาต้องเอาออกมันขวางกันนะ
คุณน่ะ
โอ
นี่ป้ลานี่ก็ได้ปลาแปลกๆไหม
มาเด้อบ่าวเจ๊กเอ้ย
ปลา
<laughs> บ่าวเจ๊กบ่าวเจ๊กมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเอาโซกเอาหมานเด้อ
ผู้ใดมีสะดุ้งก็มายกเด้อ
เดี๋ยวจะน้อยปลาใหญ่ก็มาถือก
<laughs> พอดีเพิ่นเฮ็ดให้ เฮ็ดแล้วให้คนมายกสะดุ้งพอดีเนาะ <laughs> มีหม้องยืนอย่างดีเลย
เออ เดี๋ยว มันนั่น ที่แม่นป่าน่ะมันเหมือนหรอวะ ป่ากระแยงเหมือนหรอวะ
มีอยู่มันได้ห่างๆได้เป็นบางเจ้า นี่ก็ได้อีกโอ้3 บาทแล้วส่งได้
ซ้ำนี่เก่าเลยเว้ย
ว้ายซ้ำนี่ก็ดีแล้วเนาะ
เมื่อมือ
<laughs> ได้ห่างๆเนี่ยปลากระแยงได้อยู่ได้อยู่
มันห่างว่ามันเลยหลอดมันจังไงวะ
ได้อยู่ได้อยู่
แต่ป่ารุ่นเดียวหมดเนาะ คันด่างมันบ่ถือรุ่นนี้มันน้อยค่ะ นี่น้อยนะแม่มองเฮาซื้อเคยซื้อทอดกล้วยแม่
สวดอีกบ่นี่โอ้สวดคือเก่าสวดคือ้เก่า
โอ สวดคือเก่างามงาม
เออโอ้มันล่มแห้งเนาะมื้อนี้นะ
บ่นั่นน่ะอยู่ทางนั่นบักหลาไหม
มื้อนี้ล่มมื้อนี้ล่ม โอ้ยคันได้จังซี่มันก็มันแล้วเนาะ
เนาะลมก็อยู่คือเก่า
<laughs> สิได้กินข้าวบ่ล่ะคันมันได้จังซี่ <laughs> เออ
หัวมานํอยู่ ปลากุลามก็มีพุ่นน่ะ
เออ มันขนาดได้หมก
บ่มันมี รางไม้มาหรอบ่
แม่นแต่ว่าคือดำไว้เด้บุนี่เรายกเบิดมื้อเลยบุ มันเลยดำ
บ่เพิ่นเอามาแล้ว
สวดอีกบ่นี่
โอ
โอ้มีอยู่บ่สวดปานใดก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
้ มันเป็นตัวงามเนาะ
<laughs> เหียสู้บ่ได้เลยเหีย <laughs> หาสะดุ้งมายกครับหาสะดุ้งมายก <laughs> เหียตึกได้เทื่อละบาทมันก็ตื่นแล้ว
จังไรป่าใหญ่สิมาถือเด้อตา
เหียก็หว่านแล้ว <laughs> โดนๆจังได้หว่านเหีย <laughs> จวดอีกบ่นี่โอ้แล่นอยู่ปู้บัดนี้แฮงได้หลายบัดทีนี้โอ้
ย้อนตักต้านเลยพุ่นน่ะ
เออ ปาดงามคักแท้ปลาแหม
อุ้ยบอกอามาเด้อเอาเด้อ
เอ้ยเขาคาปลูกผักกันแล้ว
โอ้ย
<laughs> คาปลูกผัก เอ้ย
เสียดายเนาะ ถึงมันยกง่ายมันห่างก็ด่างนั่นไหม
เออยกง่ายมันยกง่าย มันห่างมันยกง่ายเสียที่แต่ไม้มันอ่อนน่ะเนาะ
เออ เออขามัน
ไม้เฮ็ด ขาอันยามใดมันสิแข็งน่ะฮะเอ้ยปลา
พุ่นน่ะ บัวมื้อนั้นลุงเจ้าตัดมาไม่อ่อนโพด
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอันเหียสิได้บ่เหียมีขาวบ่ <laughs> เหียสิหมานบ่ บ่มีซ้ำ เดี๋ยวไปเห็นปลา โอ้
แหอินย่างดิ
<laughs> ถึกบ่ครับถึกบ่
มาตึกทางพี่ตา
โอ้ยมันมีแนวของทางนี้
บ่
<laughs> บ่คือสะดุ้งเนี่ย <laughs> สะดุ้งยกได้แหหว่านบ่ได้เด้นี่ หว่านได้ก็สิเอาขึ้นบ่ได้เด้ โอ้ คันมันเต้นคือดีๆนะ มันบ่เต้นนี่ แต่ว่ามันก็ถืกอยู่
บ่แม่นปลานั่น
เออ
คันปลา
โอ้ บัดนี้มันถืกหน่อย
คันปลา
สี่ตัว
หัวแข็งจังเต้นดี คันเส้นสามนี่ก็สิ